สวัสดีค่ะ วันนี้มายมีกลยุทธ์นะว่าทำยังไงให้ลูกที่มีสมาธิสั้นเนี่ยเขารักการอ่าน ทำได้ค่ะ อย่างที่เรารู้เนาะว่าเด็กที่มีสมาธิสั้นมันจะมีความพิเศษมากกว่าเด็กคนอื่นถูกไหมคะ แล้วก็ไม่สามารถไปบังคับอะไรเขาได้อะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เราไปบังคับว่าอ่ะต้องอ่านอันนี้นะต้องทำแบบนี้นะ เขาจะต่อต้านทันทีเลยอะเขาจะไม่เอา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พ่อแม่ควรจะทำก็คือ ทำยังไงให้ลูก กินเหยื่อของเราอะ อ่ากินเหยื่อยังไงก็คือว่าเราอะอยากให้เขาเดินไปที่เชลฟ์ใช่ไหมคะแล้วหยิบหนังสือมาให้เราอ่านนั่นคือความฝันของคุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้ลูกทำแบบนั้นแต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นเนี่ยมันต้องทำให้ลูกเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า เขาอยากอะเออเขาอยากอยากด้วยตัวเขาเอง ไม่ได้อยากเพราะว่า ใครบังคับ แล้วมันก็จะได้ผลระยะยาวถูกไหมคะ วิธีที่ เราจะ ล่อเหยื่อนะคะให้เขามาติดเบ็ดเราเนี่ย สิ่งที่ไมค์ทำอย่างแรกก็คือ ดูว่าเขาชอบอะไร นะส่วนมากเนี่ยเด็กเองเนี่ยเขาจะชอบสัตว์ใช่ไหมคะชอบไปสวนสัตว์ชอบดูปลาชอบดูเป็ดชอบดูหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราก็พาไปสวนสัตว์มันก็จะเห็นสัตว์ต่างๆถูกไหมคะ พอกลับมาบ้านแล้วเนี่ยสิ่งที่เตรียมไว้ให้เขาแต่นี่ต้องเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้านะคะคือเราก็แพลนไว้ก่อนล่วงหน้าว่าอะไรยังไงถ้าเราจะพาไปสวนสัตว์เราก็โอเค อ่าเดี๋ยวมายจะให้ดูนะ อ่ะ อย่างอย่างอันนี้นะคะ คืออันนี้เป็นหนังสือ pop up นะคะ pop up คือมิรินอย่างที่บอกนะคะว่าเขาอะชอบสวนสัตว์ถูกไหมคะ เขาชอบไปดูสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือ pop up พวกนี้ก็คือมันจะมีพวกเห็นไหมคะมีพวกสัตว์พวกอะไรพวกนี้ค่ะ อันเนี้ย แล้วมัน pop up ด้วยมันก็แบบเหมือนเป็นแบบสามมิติเนาะ เออ แล้วเขาก็จะชอบคือเนี่ยแหละมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เขาติดกับเรานะคะหรือว่าถ้าไปดูปลาหรือมันก็จะมีหนังสือที่แบบว่าอย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นหนังสือ Finding Nemo ถูกไหมคะเห็นไหมคะ หนังสือแบบนี้จะบอกว่ามิรินชอบมากๆแล้วแล้วมายมั่นใจว่าเด็กทุกคนชอบนะเพราะอะไรเพราะว่าสีสันนะคะ สีสันมันสดใสมากเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมีเสียงด้วยค่ะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ มันจะมีเสียงต่างๆเสียงของนีโม่เสียงของ ดอรี่นั่นนะคะ หนังสือแบบนี้เห็นไหมว่า มิรินชอบมากชอบจนแบบว่า คืออ่านกันทุกวัน ในช่วงช่วงที่เขายังเด็กนะคะอ่านกันทุกวันเลย แล้วมันคุ้มมากแล้วตอนนั้นคือเขาเองเขาก็ จะบอกว่ายังไงเนี่ยเห็นไหมคะว่า ชอบมากชอบจนขนาดแบบ เป็นเนี่ยค่ะขาดแล้วก็ยัง ยังต้องเอาไปซ่อมกันอยู่นี่ซ่อมมาสองรอบแล้วค่ะก็ยังขาดอยู่ นี่แหละค่ะมันเหมือนเป็นเหยื่อล่อค่ะเหยื่อล่อให้ลูกเนี่ยมาเป็นเด็กรักการอ่านนะอันที่สองก็คือว่า อ่านดังๆเลยค่ะ เวลาอ่านให้เขาฟังเนี่ยก็อ่านดังๆแล้วอ่านให้มันสนุกนะคะ อ่านใช้เสียงสองเสียงสามสัตว์แต่ละตัวก็หรือว่าตัวละครแต่ละตัวก็จะมีเสียงต่างกันอันนี้เด็กเขาจะชอบเด็กเขาก็จะสนุกอันนี้แหละสำคัญมากคือทำยังไงให้ลูกสนุกนะคะอันที่สามก็คือว่าเราไปข้างนอกนะคะก็เปิดเพลงนิทาน ให้เขาฟัง ดนตรีเด็กเนี่ยมันยังไงมันน่าฟังแล้วมันเพลินนะคะ พอเด็กเขาฟังบางทีเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะ อ่ะกลับมาถึงบ้านพอฟังเสร็จกลับมาถึงบ้าน เราก็มีพร้อมให้เขาละนะคะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่มัน ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรามีซีดีในรถใช่ไหมคะ มันก็จะมีหนังสือแนบมาด้วยถูกไหม อย่างนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็น nursery rhyme นะคะ นะคะ เอออันนี้แบบว่าเป็นเอ่อแมงมุมเนาะอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็น nursery rhyme นี่ ใช้กันจนแบบว่า คุ้มมากๆนะคะนี่แหละก็คือพอเขากลับมาเขาฟังมาจากในรถแล้วใช่ไหมคะฟังมากันทั้งวันละ กลับมา อาจจะเป็นวันเดียวกันหรือว่าวันรุ่งขึ้น เราก็มานั่งร้องเพลงโดยเหมือนอ่านนะคะอ่านแล้วแบบร้องเพลงให้เขาฟัง อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่จะทำให้เขาติดกับการรักการอ่านนะเทคนิคต่อไปนั่นก็คือว่า อ่านให้เป็นนิสัยเลยค่ะอ่านทุกวันอย่างที่บอกนะคะว่า เด็กที่ มีสมาธิสั้นเนี่ยเขามีความพิเศษในตัวของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างจะต้องเป็น เป็นรูทีนอย่าสลับไปสลับมารอตัวเองว่างไม่ได้นะคะ ต้องทำเป็นเวลาถ้าอยากจะให้ลูกเป็นเด็กที่รักการอ่านคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องตั้งเวลาให้กับตัวเองว่าอ๋อ ฉันมีเวลาเวลานี้เนี่ยหลังอาหารเช้าหรือว่า กลางวันหรือว่าเย็นหรือว่าก่อนนอนเนี่ยให้เลือกเวลาเอาแต่ถ้าเกิดสามารถแบบวันละประมาณ ก่อนนอนแน่นอนนะคะแต่ถ้าเกิดสามารถที่ทำแบบวันละประมาณสองเวลาเนี่ยก็จะดีมากมันเหมือนว่า มันเหมือนกับ ยิ่งบ่อยยิ่งดีอ่ะเออมันเหมือนยิ่งบ่อยยิ่งดีนะคะแต่ถ้าเกิดไม่สามารถแล้วเนี่ยด้วย การงานด้วยหลายๆอย่างนะคะอย่างน้อยเนี่ย ก่อนนอน ต้องมีนะคะอย่างน้อยก่อนนอน ต้องอ่านหนังสือให้ลูกฟังนะคะเทคนิคต่อไปก็คือว่า พยายามให้มีหนังสืออะให้มันอยู่ในที่ที่เขาสามารถเห็นได้ง่ายๆอยู่ในที่ที่เขาสามารถหยิบได้ง่ายๆแต่ต้องปลอดภัยนะไม่ใช่อยู่บนเชลฟ์แล้วก็แบบเชลฟ์โยกเยกโยกเยกนี่ก็ไม่เอานะคะ เออที่เขาสามารถมองเห็นน่ะพอมองเห็นแล้วเนี่ยมันแบบ มันง่ายไง เออ พอเห็นปุ๊บฉันก็เดินไปแป๊บเดียวมันก็หยิบมา บางทีเขาอาจจะแบบว่า อยากรู้อะว่ามันอะไร เออ นั่นแหละค่ะ อันต่อไปนั่นก็คือว่า เวลาที่อ่านหนังสือให้ให้ลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าลูก เอ่อ เริ่มที่จะอ่านได้ละนะคะ ก็อาจจะแบบว่าให้ลูกอ่านแค่หนึ่งประโยค แล้วเราก็อ่าน คือเหมือนกับว่าให้เขามีส่วนร่วมอะค่ะ พอให้เขามีส่วนร่วมแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มสนุกละ อย่างเช่น ถ้าเป็นเรื่องกระต่ายกับเต่าใช่ไหมคะ เราก็อาจจะแบบว่า อ่ะ ลูกอยากเป็นอะไร จะเป็นกระต่ายหรือเป็นเต่า และไอ้มันจะมีแบบว่าบทสนทนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นน่ะก็คือสมมุติคุณพ่อ เอ่อ คุณแม่เป็นกระต่าย ลูกเป็นเต่า ลูกก็จะพูดเป็น character เต่าไป มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาสนุกอ่ะ เขา เขา เขามีส่วนร่วม เขาเป็นตัวละครหนึ่งในหนังสืออะไรประมาณนี้นะคะ เคล็ดลับต่อไปนั่นก็คือว่า ถ้ามีเวลานะคะ ก็พาลูกเนี่ยไปห้องสมุด ร้านขายหนังสือนะคะ ก็พาเขาไป พาเขา อ่า ให้ไปสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมตรงนั้น คุณแม่อาจจะไปดูหนังสือแมกกาซีน ก็พาลูกไปก็ไม่เป็นไร มันก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่จะสามารถทำให้ลูกติดกับได้นะคะ และสุดท้ายที่สำคัญมากนะ นั่นก็คือว่าถ้าอยากให้ลูกรักการอ่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องเป็นตัวอย่างให้กับลูกนะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องแบบว่าให้ลูกเห็นว่าว่าเราก็เป็นคนที่รักการอ่าน เป็นคนที่อ่านหนังสือเหมือนกัน จะอ่านหนังสือพิมพ์ จะอ่านหนังสือแมกกาซีน อะไรก็ได้ขอให้ลูกเห็นว่าคุณก็รักการอ่านนะคะ และอย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งเวลาที่อ่านหนังสือให้ลูกฟัง ทุกครั้งเวลาที่ใช้เวลากับลูก วางโทรศัพท์ลงนะคะ วางโทรศัพท์ลงนะคะ อันนี้กระซิบเบาๆ กระซิบบอกตัวเองด้วย โอเคค่ะ ยังไงเนี่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ